มนูอาหารที่ต้องลองกินสักครั้งกับเมนูกระต่ายผัดพริกไทยดำนะครับที่ใช้กระต่ายพันเนื้อโดยเฉพาะนำกระต่ายไปต้มก่อนเพื่อให้เนื้อกระต่ายมันกระชับนะครับต้มด้วยตะไคร้กับข่าดับกลิ่นคาวแล้วสับเป็นชิ้นๆนำมาทอดอีกทีให้เนื้อสีออกเหลืองๆครับจากนั้นเจียวกระเทียมกับพริกสดพร้อมด้วยเนื้อกระต่ายปรุงด้วยน้ำซอสพริกไทยดำผัดด้วยไฟแรงๆครับถ้าแห้งเนี่ยก็เติมน้ำซุปกระต่ายลงไปได้เป็นอันเสร็จนี่อยู่ที่ร้านสลามซ่อนกลิ่นหมู่บ้านพิกุลทองตำบลกะลุวอเหนืออำเภอเมืองจังหวัดนราธิวาสเป็นอาหารฮาลาลปรุงโดยชาวมุสลิมแท้ และมีอาหารที่โดดเด่นอีกอย่างก็คือซุปเป็ดเทศนะครับต้มสมุนไพรด้วยเพิ่มความน่ากินเวลาเสิร์ฟด้วยการเสิร์ฟแบบทั้งตัวเลยครับรสชาติก็จะเข้มข้นไม่เหมือนใครเพราะว่าต้มกับตะไคร้กระเทียมข่าขิงแล้วก็เครื่องซุปประมาณ2ชั่วโมงใช้ไฟแรงๆเพื่อให้เครื่องสมุนไพรซึมเข้าในเนื้อของเป็ดนะครับแล้วก็มีเมนูอื่นๆที่ใช้วัตถุดิบในท้องถิ่นท่ามกลางบรรยากาศร้านที่โอบล้อมไปด้วยธรรมชาตินะครับภูเขาต้นไม้ทุ่งนามองเห็นเขาตันหยงที่มีความอุดมสมบูรณ์แล้วก็สัตว์นานาชนิดด้วยอย่างนกที่สามารถมองเห็นเวลาบินกลับรังตอนเย็นด้วยครับ
ก่อนที่นักท่องเที่ยวจะไปเที่ยวนะ อำเภอหาดใหญ่นะคะก็จะแวะทานอาหารที่ร้านก่อนนะคะก็ส่วนใหญ่นะคะถ้าเป็นลูกค้ามาเลเซียเนี่ยก็จะติดใจซุปเป็ดนะคะซึ่งซุปเป็ดเทศเนี่ยก็เขาบอกว่าฝั่งมาเลเซียเนี่ยไม่มีหาทานไม่ได้ที่เสิร์ฟเป็นตัวแบบนี้นะคะแล้วก็บางกลุ่มเนี่ยเขาก็จะสั่งเป็น ควบคู่กับกระต่ายผัดพริกไทยดำนะคะบ้านของเขาเนี่ยเขาบอกว่าก็ทานเหมือนกันแต่ว่า เมนูผัดพริกไทยดำเนี่ยจะไม่มีนะคะเขามาที่นี่เขาบอกว่าแปลกแล้วก็อาหารอร่อยนะคะก็จะสั่งซ้ำส่วนใหญ่นักท่องเที่ยวมาเลเซียก็จะสั่งเป็นซุปเป็ดควบคู่กับกระต่ายผัดพริกไทยดำค่ะ
อีกเมนูที่ลูกค้าชื่นชอบนะครับก็คือกุ้งแม่น้ำต้มมะขามโดยใช้เป็นมะขามสดรสชาติจะออกเปรี้ยวนำนะครับสดแล้วก็รู้สึกว่าสดชื่นเจริญอาหารและยังมีอาหารจานเดียวก็มีอีกหลายเมนูหรือว่าเมนูทานเล่นนะครับพาเด็กๆมาด้วยก็ได้มานั่งกินอาหารที่ร้านกันพร้อมกับกาแฟสดก็มีครับ พิกัดร้านอยู่ตรงข้ามกับโรงเรียนหัวเขานะครับสอบถามเส้นทางกัน 095 073 0294 ครับร้านเปิดตอนกลางวันถึงประมาณ 2 ทุ่มนะครับ